ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตแล้วก็ ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่เรียกได้ว่าชายแดนทะลักเขมรลุกฮือซึ่งโดรนนั้นบุกไทยวันเดียวถึง58 ดำตลอดหลายพื้นที่และตลอดแนวชายแดนกันเลยทีเดียวพร้อมกับอัปเดตฝั่งของเขมรทั้งบ้านหนองจานแอร์และก็ฮุนเซนเนี่ยเรียกได้ว่าวิกฤตหนักเลยครับมีการประท้วงอดอยากมากไม่ถึง 4,000 คนพร้อมกับต่อเนื่องยาวนาน ถึง 3 วันติดต่อกันส่วนบริบ้านหนองจานเองครับตอนนี้ก็ยังต้องบอกว่าเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะคล้ายกับว่าเขมรนั้นกำลัง จะสร้างภาพให้เกิดความรุนแรงจากฝั่งไทย เราโดยเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมา เริ่มจากสถานการณ์กองทัพภาคที่ 2 กันก่อน ซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะเงียบแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาพุ่งอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 เองครับก็ได้สรุปสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาออกมาเป็นที่เรียบร้อยประจำวันที่ 3 ตุลาคมกลายเป็นว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่อำเภอบ้านกอนบุรีรัมย์ 12 ลำอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อีก 2 ลำครับพื้นที่ภูผี 1 ลำพื้นที่โดนตัว 1 ลำพื้นที่ภูมิมะเขือ 14 ลำพื้นที่พรานหิน 8 ก้อน 1 ลำพื้นที่ปราสาทพระวิหารอีก 5 ลำพื้นที่ปราสาทตาควายมากถึง 20 ลำแอละกอพื้นที่วัดหัวอ่างสามัคคีอำเภอพลมงรักจังหวัดสุรินทร์อีก 2 ลำรวมทั้งหมดครับที่เขมรบุกกล้ำดินแดนไทยเราบุกประชิดดินแดนไทยเรานั้นมากถึง 58 ลำในวันเดียวโอ้โห ถือว่าเยอะมากแล้วก็อาจจะติดอันดับต้นๆเลยกับการที่โดนเขมรบุกกลมห่อชิดแบบนี้ซึ่งที แรกเนี่ยดูเหมือนจะแผ่วลงไปสำหรับการ ยั่วยุการก่อกวนแต่สุดท้ายแล้วครับวันนี้เราก็ยังมีการเห็นอย่างต่อเนื่อง 58 ลำไม่ใช่ธรรมดาโดยเฉพาะบอดี้ปราสาทตาควายนั้นที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยที่กำลังทั้งสองฝ่ายนั้นตึงเข้มข้นทั้งคู่นะครับก็มีโดนเขมรบุกประชิดมาเนี่ย 20 ลำ กันเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้ปัจจุบันครับฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยังคงวางกำลังตามนวลที่มั่นเดิมแอร์แล้วก็ยังติดตามความเคลื่อนไหวของเขมร นะครับรวมไปถึงเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์นี้ก็เป็นการอัปเดตจากกองทัพภาคที่ 2 ที่ได้สรุปสถานการณ์ในชายแดนออกมาครับประจำวันที่ 3 ตุลาคมส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเป็นแม่ทัพคนใหม่ของภาคที่ 2 เองก็ได้ออกมาชี้แจงนายกหลังจากลงพื้นที่แนวชายแดนไทยของ เราในวันนี้ก็มีการบอกว่าปัจจุบันครับวางกำลังควบคุมระยะสำคัญที่จะได้เปรียบทางยุทธวิธีรวมไปถึงเพิ่มมาตรการเฝ้าตรวจการพร้อมกับปรับปรุงที่มั่นดัดแปลงให้แข็ง แรงครับปรับปรุงเส้นทางที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแอร์และก็ยังปรับปรุงแผนเผชิญเหตุให้พร้อมแอร์และก็กำกับดูแลเรื่องของสวัสดิการนี่เป็นพื้นที่ของภาคที่ 2 นะครับเป็นการอัปเดตออกมาที่ชี้แจงล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับยังชะล่าใจกับเขมรไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนนั้นสั่งการทำได้ทุกอย่างวันไหน อารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องรับมือแล้ววะนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องปราสาทคอนากันบ้างซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้มีการบอกว่าเขมร นั้นมีการลุกล้ำปราสาทไทยเราอีกแล้วแต่โฆษกกองทัพบกเองก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทคอนาแอร์และก็ช่องระยิจังหวัดสุรินทร์ที่เหมือนกับว่าอาจจะอุเขมรนั้นเข้าควบคุมพื้นที่หลังจากมีการสร้างบันไดไม้ซึ่งกองทัพบกของเราครับก็ได้มีการชี้แจงออกมาว่ายังไม่ได้รับข้อมูลอาจจะต้องถามรายละเอียดในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์แอร์และก็กองทัพภาคที่ 2 อีกครั้งหนึ่งซึ่งหากพบว่ามีการลุกล้ำสร้างบันไดขึ้นมาจริงๆครับก็จะต้องมีการรื้อ ถอนออกไปถ้าเกิดเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทย เราโดยมีรายงานข่าวจากในพื้นที่นะครับว่าปราสาทคอนานั้นเป็นซากปราสาทขนาดเล็กตั้งอยู่บนชาง่อนผาด้านหน้ามีสนามสองแห่งก็ คือสะน้อยแล้วก็หนองคอนาเดิมทีเนี่ยฝั่ง ไทยเราไม่มีเส้นทางเข้าเลยเพราะว่าตั้งอยู่ในป่าลึกต้องใช้เวลาเดินทางเข้าถึงประมาณ3 ชั่วโมงส่วนฝั่งกัมพูชาครับใช้การไต่หน้าผาขึ้นมาก็ยิ่งยากกว่าเราซึ่งก่อน ในปี 54 นั้นไม่มีกำลังของทั้งสอง ฝ่ายอยู่ในพื้นที่เลยโดยทหารพรานไทยแล้วก็ทหารกัมพูชานั้นจะเดินลดตระเวนร่วมกัน แล้วนัดไปพบกันที่ปราสาทคอนาที่เป็นเหมือนจุดประสานงานในช่วงก่อนปี 54 นะครับแต่ ว่าหลังจากมีการปะทะกันในปี 54 ทหาร กัมพูชาครับเข้ามาควบคุมพื้นที่ปราสาทและก็สนามทั้งสองแห่งเลยซึ่งหลังจากการปะทะกันครับทหารพรานค่ายปักธงชัยก็ได้มาลาดตระเวนที่ปราสาทคอนาและในเวลานั้นเอง ทหารกัมพูชาก็ไม่ยอมให้ทหารพรานของเราเนี่ยเข้าไปพื้นที่ฝ่ายไทยเราเองก็จึงใช้วิธีตัดถนนเข้าไปเลยครับจนในเดือนธันวาคมปี 54 ทหารไทยของเราก็ใช้กำลังผลักดันทหารกัมพูชาออกไปซึ่งตอนนั้นทางกองบุกบอกว่ามีฝั่งเขมรนั้นสูญเสียจากนั้นทหารพรานของเราเนี่ยก็นำกำลังไปตั้งฐานแอลและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้นี่ก็เป็นการอัปเดตจากโฆษกกองทัพบกนะครับที่ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของปราสาทคอนาต้องรอข้อมูลยืนยันอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยเชื่อเลยว่าปี 54 เขมรก็ยังก่อกวนเราแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับโยกเข้ามาพื้นที่บ้านหนองจานกันบ้างนะครับที่ล่าสุดเขมร เอาอีกแล้วนำอีกแล้วครับนำคณะไอทีลงพื้น ที่เพื่อที่จะตั้งใจเห็นจากไทยผลักดันแต่ว่ากลายเป็นโบ๊ะแตกครับมาเสียงานมาเสีย เวลาเพราะว่าไทยเราวันนี้ไม่มีปฏิบัติการเลยกับวันที่ 3 ตุลาคมซึ่งก็เป็นกองทัพกัมพูชาแหละครับที่พาคณะสังเกตการอาเซียนชั่วคราว IOT เนี่ยลงไปที่บ้านหนองจาน แล้วก็บ้านหนองยาแก้วเพื่อที่จะมีการเข้าตรวจสอบสถานที่จริงและสังเกตการรวมถึงมีการทำบันทึกรายงานในพื้นที่ชายแดนด้วยนะครับจุดนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะมาเกิน10 ครั้งได้แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับเขมร ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะอพยพเลยออกจากบ้านหนองจานแถมมีการขนเด็กเข้าพื้นที่นำคณะ IoT เข้ามาตรวจสอบหวังที่จะตบตาชาวโลกซึ่งก็คล้ายกับว่ากำลังจะสร้างให้เกิดภาพรุนแรงจากฝั่งไทยเราแล้วทางผู้นำของเขมรบ้านหนองจันทะหรือว่าผู้ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการส่งแผนอพยพยอกลับมาด้วยแต่ถ้าเกิดชาว กัมพูชาเนี่ยบุกรุกแผ่นดินของไทยเราและไม่ปฏิบัติตามข้อความที่มีการปักป้ายก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามพรบ.คนเข้าเมืองแล้วก็พรบ.ป่าไม้ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่บ้านหนองยาแก้วนะครับจริงๆแล้วเราก็สามารถดำเนินคดีได้เลยนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่ก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็มีการเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่ากองกำลังบุรพาเองจะต้องรอคำสั่งจากแม่ทัพภาคที่1ให้ดำเนินการตามกรอบอีกกรอบหนึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่บ้านหนองจานที่เขมรเหมือนจะมีการสร้างภาพความรุนแรงเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับอย่างที่เห็นในภาพเลยก็คือมีทั้งเด็กมีทั้งคน พิการมีทั้งคนแก่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้มีชายฉกกันเลยโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขมรก็เหมือนจะเล่นบทละครตบตาชาวโลกมาก ยิ่งขึ้นนะครับโดยเอาตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อแล้วให้บทไทยเราเป็นผู้รุรานแต่ว่าไทยเราก็ทำตามกรอบกฎหมายที่เรามีอยู่เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของไทยเรา 100% ก่อนหน้านี้เขมรก็มีทีท่าว่าเฮ้ยอยากจะคุย RBC อยากจะคุย JBC สุดท้ายคุย อะไรก็ไม่เป็นผลเลยโดยก็ต้องติดตามแล้วก็ เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับเขมรตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรแต่ที่แน่ๆผม เชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยต้องเล่นละครตบตาอย่างแน่นอนเราก็พอดูออกพอจับออกแล้วเดี๋ยวรอชมรออัปเดตกันนะครับเอาละมาตาม ต่อกับสถานการณ์อีกเรื่องนึงความโหดอยากเป็นผลแล้วเศรษฐกิจเป็นผลแล้วกับการที่เราปิดด่านล่าสุดเลยครับแรงงานเขมรหลายพันคนเนี่ยลุกฮือประท้วงโรงงานแอร์แล้วก็รัฐบาลฮุนเซนด้วยการขอขึ้นค่าแรงแล้วก็สวัสดิการหากว่าเมินเฉยนั้นขู่จะประท้วงไปทั่วประเทศเลยโอ้โหตอนนี้ถือว่าการปิดด่านของเรามันทำให้เศรษฐกิจของเขมรนั้นย่ำแย่แก่แบบทันตาเห็นเลยนะครับเพราะสถานการณ์การประท้วงของแรงงานกัมพูชานั้นเนี่ยคงตึงเครียดสูงอยู่โดยล่าสุดมีผู้ประท้วงรวมตัวกันเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญต่อเนื่องกว่า 3-4,000 คนซึ่งแรงงานเหล่านี้ครับเรียกว่ายังคงปักหลักชุมนุมแลก็ปิดถนนทางหลวงหมายเลข 3 บริเวณหน้าโรงงานที่จังหวัดกำปงสือแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าการจราจรบริเวณหน้าโรงงานนั้นเกิดการติดขัดอย่างหนักโดยมีรถสะสมยาวกว่า 10 กิโลเมตรแล้วการประดมครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อเรียกร้องให้โรงงานนั้นดำเนินการแก้ปัญหาเกี่ยวกับค่าแรงกับสวัสดิการและที่สำคัญครับคือยังส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานแอร์และก็รัฐบาลด้วยว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการชักชวนแรงงานทั่วประเทศให้ ลุกฮือประท้วงพร้อมกันเลยหากว่าข้อเรียกร้องและปัญหาของพวกเขาถูกเพิกเฉยโอ้โหงานนี้ฮุนเซนตายอย่างเขียดวิกฤตหนักแล้วครับถ้าเกิดมีการประท้วงกันจริงๆซึ่งโรงงานนี้เนี่ยมีพนักงานประมาณ 5,300 คนซึ่ง ก็น่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะครับการที่เขมรออกมาเรียกร้องมันอาจจะเป็นต้นฉบับต้นแบบเนปาลเลยก็ได้เพราะวันนี้ไม่ใช่วันแรกครับแต่เป็นวันที่ 3 ของงานประท้วงซึ่งเริ่มประท้วงมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมแล้วก็เริ่มได้จะปิดถนนทางหลวงหมายเลข 3 ลงไปภาคใต้ของเขมรแล้วยังไง ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเป็นโมเดลแรกของเขมร หรือเปล่าหลังจากการปิดด่านของไทยเราเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบอย่างมากต่อฮุนเซนต่อฮูดนมเน็ตแอร์และก็ต่อรัฐบาลของเขมร เองยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับทั้งพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 พื้นที่กองทัพภาคที่ 1 บ้านหนองจานที่ต้องรอความคืบหน้าเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มี เพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย